หลวงพ่อสุพจน์ท่านเป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีวัดปฏิบัติงดงามสมควร จำเป็นแบบอย่าง ท่านมีความภาคเพียรมุ่งมั่นในการปฏิบัติ ปฏิบัติจนมีชื่อเสียงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายและใกล้ไกลมักกล่าวกันปากต่อปาก หลวงพ่อท่านตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติอันดีงามเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่หลวงพ่อท่านอายุพรรษาไม่มาก ท่านได้บำเพ็ญตนให้เป็นแบบอย่าง คือท่านมีความเด็ดเดี่ยวในข้อวัดปฏิบัติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเดินจงกรม ถวายเป็นธรรมบูชา จนถึงบ่ายสี่โมง และเมื่อทำข้อวัดปฏิบัติเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเริ่มเดินจงกรมถวายเป็นสังฆบูชา จนถึงประมาณสี่ถึงห้าทุ่ม จึงเข้าที่พักเพื่อบำเพ็ญภาวนาต่อไป ทุกๆวันเวลาเช้าราวตีสาม ก็ภาวนา และพาภิกษุสามเณรพร้อมญาติโยมที่มาบวชนุ่งขาวห่มขาวเจริญจิตภาวนาไปด้วยทุกครั้ง หลวงพ่อไม่เคยขาดการทำวัดสวดมนต์ทั้งเช้าและเย็น ยกเว้นบางวันที่หลวงพ่อท่านออกไปธุระทางพุทธศาสนาแล้วกลับมาไม่ทัน นอกจากนั้นแล้วกิจวัตรของหลวงพ่อคือการเจริญสมาธิภาวนาทั้งเช้าและเย็น โดยไม่ได้แสดงความเบื่อหน่ายให้เห็นเลย ทั้งยังได้สงเคราะห์วัตถุและปัจจัยในวัดและนอกวัด